ชีวิตติดเดินทาง Passion Journey สุขภาพจะยิ่งดีเมื่อมีการเดินทางนะครับ ทุกคนเคยเป็นกันบ้างไหมครับ เวลาที่เราแพลนท่องเที่ยวว่าเราจะไปที่หนึ่งอ่ะแต่กลับเปลี่ยนใจในตอนเช้าก่อนเดินทาง เนื่องจากไปเปิดเจอคลิปและเกิดความสนใจทันทีทันใด เลยตัดสินใจเปลี่ยนแผนทันที คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปชมอดีตวัดร้างที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ซึ่งปกติการท่องเที่ยววัดเป็นอะไรที่เราไม่เคยสนใจเลย แต่เรื่องเล่าในอดีตต่างๆ ดึงดูดพวกเราเป็นอย่างมาก รวมทั้งการลัดเลาะผ่านเส้นทางที่ผ่านเหตุการณ์สุดบอบช้ำในอดีต ซึ่งปัจจุบันนั้นมันสดใสจนแทบไม่น่าเชื่อ จังหวัดที่เมื่อคนได้ยินในหัวจะคิดเสมอว่ามันมีอะไรเที่ยว แต่จริงๆแล้วแต่ละที่จะมีเรื่องเล่าที่ชวนให้น่าสนใจอยู่เสมอ จังหวัดนั้นคือจังหวัดร้อยเอ็ด สวมหูฟังดีๆ แล้วไปดำดิ่งกับเรื่องเล่าน่าพิศวงในอดีตกันครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกทริปหนึ่งต่อเนื่องหลังจากที่เราไปเหนือแล้วกลับมาแล้ว แล้วเราก็เอารถน้องม้าน้ำคันนี้มาใช้บ้างนะฮะโดยที่ หลังจากที่เราไปใส่ crash bar มาแล้วนะครับจาก ที เอ็น พี Design นะฮะแล้วก็เปลี่ยนยางเป็น Karoo Street feeling ในการขับขี่ที่ผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้าสิบ โลอ่ะมันโอเคมากแหละแต่ว่าเรารอให้สุดก่อนให้มันมีทั้งฝนทั้งหลุม เวลาลงหลุมเนี่ยนุ่มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าการขับขี่เป็นยังไง แล้วก็เส้นทางเป็นไง แล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอันไหนที่น่าสนใจบ้างนะฮะโอเค ทุกคนเตรียมตัวไปพร้อมกันครับผม
ในการขี่ช่วงแรกๆนะครับหากเทียบกับยางเดิมนะครับที่ผมบรรทุกมาด้วยเนี่ยคือตัวนี้มันนุ่มมากเลยครับแล้วก็ตัว crash bar เนี่ยก็คือไม่มีการสั่นเลยมันต่างจากเดิมเยอะ
ตอนนี้ทุกคนก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทท่าตูมนะน้ำมันสี่สิบบาทกว่าๆแพงมาก แล้วก็ตอนนี้จะมากินข้าวละไม่ไหวหิวเหลือเกิน
พี่ไปนอนค้างหรือว่าไปกลับ
ค้างครับค้างมีแข่งกีฬาพรุ่งนี้ด้วย
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่ท่าตูมเนอะ
สำหรับทริปนี้นะครับจะเป็นการเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งผมก็มีภารกิจก็คือได้มีโอกาสไปร่วมการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล และก็นึกขึ้นมาได้ว่าในระหว่างทางเราจะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเรื่องเล่าในอดีตมากมาย เพราะงั้นในทริปนี้ผมจะพาทุกคนผ่านเส้นทางนี้ซึ่งอดีตนั้นเคยผ่านเรื่องราวสุดบอบช้ำมาสำหรับสถานที่แรกนะครับก็คือทุ่งกุลาร้องไห้ สำหรับทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ เป็นที่ราบที่มีพื้นที่ถึง สอง ล้านไร่ และมีอาณาบริเวณครอบคลุมถึง ห้า จังหวัด ก็คือ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และมหาสารคาม แต่พื้นที่ส่วนใหญ่กว่า เจ็ดแสน ไร่นั้นอยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าทำไมอ่ะที่นี่ถึงได้ชื่อว่าทุ่งกุลาร้องไห้ครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าสืบทอดกันต่อมา ซึ่งเรื่องเล่านี้เกิดขึ้นจริงบนสถานที่นี้ ย้อนหลังไปในอดีตแสนนาน ชนเผ่ากุลาซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยจากเมืองเมาะตะมะหรือชาวมอญ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือถูกพม่ายึดไปแล้ว ชนเผ่านี้นะครับมีอาชีพค้าขายระหว่างเมือง และจะนำสินค้าประเภทหลักๆ คือพวกเครื่องย้อมผ้าหรือทองเหลืองต่างๆไปขาย โดยชาวกุลาน่ะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ค้าที่มีความอดทนสูงมาก ซึ่งการเดินทางไกลไม่เป็นปัญหาอะไรเลยสำหรับพวกเขานะครับ จนวันหนึ่ง ชาวกุลากลุ่มนี้ได้เดินทางมาถึงทุ่งแห่งนี้ ซึ่งพวกเขาอะครับเดินทางมาหลายวันมาก แต่ก็ไม่พบผู้คน ไม่พบหมู่บ้าน ไม่พบแหล่งน้ำ หรือไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้ที่ให้ร่มเงาเลย เห็นแต่ทุ่งกว้างๆสุดลูกหูลูกตา ส่วนดินก็เป็นดินทราย ซึ่งเดินทางยากมากๆครับ แม้แต่ขอความช่วยเหลือจากใครตรงนั้นน่ะก็ไม่ได้เลย จนกระทั่งช่วงหนึ่ง เวลาค่ำๆ ชาวกุลาทั้งหิว ทั้งเหนื่อย ร่างกายก็ขาดน้ำอย่างหนัก ซึ่งเหมือนว่าตนเองอ่ะจะไม่รอดแล้ว ทั้งหมดนั้นได้แต่ทำการนอนร้องไห้รอความตาย จนกระทั่งมีชาวเมืองผ่านมาพบ และได้ช่วยกันหาบชาวกุลาไปส่งที่โรงพยาบาลในหมู่บ้านใกล้ๆนั้น ซึ่งผู้รอดตายเหล่านี้ได้เล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือว่าพวกเขากลัวมาก และได้แต่นอนร้องไห้แต่เพียงอย่างเดียว และนั่นเองชาวบ้านจึงตั้งชื่อสถานที่นี้ว่าทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ในอดีตนะครับ ทุ่งกุลาร้องไห้อะหน้าแล้งอ่ะคือจะเป็นอะไรที่แล้งมาก และเป็นดินปนทราย ใต้พื้นดินก็จะเป็นดินเค็ม น้ำที่สูบขึ้นมาก็จะเป็นน้ำเค็ม ซึ่งไม่สามารถปลูกพืชอะไรได้เลย แต่ในปัจจุบันนี้ที่นี่ถูกเรียกว่าทุ่งกุลาสดใสแล้ว เพราะได้รับความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลออสเตรเลีย ในการพลิกผืนแผ่นดินตรงนี้ให้กลับมาเพาะปลูกได้ และมีความเขียวชอุ่มทั่วผืนดินนั้นๆ
ตอนนี้เราอยู่อำเภอเกษตรวิสัยเนาะ พอเราเข้ามาถนนรองเนี่ย มันจะเป็นบรรยากาศนี่ทุ่งนา อันนี้ยังอยู่ไม่รู้เข้าร้อยเอ็ดยังอ่ะ
ยังอยู่
เอาเหรอ
สุรินทร์บุรีรัมย์อยู่เลย
อ๋อยังอยู่สุรินทร์อยู่เหรอ
สำหรับสภาพอากาศในการขับขี่วันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสบาย ไม่ร้อนท้องฟ้ามีเมฆบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เมฆฝน ทำให้การขับขี่วันนี้ค่อนข้างชิวๆครับ สถานที่ต่อไปที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปนะครับ ที่นี่เราเพิ่งตัดสินใจเมื่อเช้านี้ ก่อนที่จะขี่รถออกมา และได้หาข้อมูลมาระดับหนึ่งเท่านั้น รู้แต่เพียงว่ามันดูน่าสนใจมาก โดยปกติแล้วพวกเราอ่ะไม่ค่อยชอบเที่ยวสถานที่ที่เป็นวัดวาอารามเท่าไหร่นัก อาจจะเนื่องด้วยจากชุดในการขับขี่รถและรองเท้ากาดที่ถอดค่อนข้างยาก เพราะสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายๆที่ในวัดมักจะให้ถอดรองเท้าและวางไว้ข้างนอก แต่สถานที่นี้มีความดึงดูดใจพวกเราค่อนข้างมาก หลังจากที่ได้ดูคลิปบางคลิปใน YouTube พวกเราก็ตัดสินใจว่าจะมาที่นี่ เนื่องจากสถานที่นี้เป็นที่เก่าแก่และมีตำนานเรื่องเล่าขานค่อนข้างน่ากลัวในอดีต แต่ปัจจุบันที่นี่ได้มีการบูรณะและกลับมาให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมได้อีกครั้ง สำหรับเส้นทางในการขับขี่ไปที่นี่นะครับ จะต้องใช้เส้นทางรองที่แยกออกมาจากทางร้อยเอ็ด และเส้นทางขับขี่ก็จะเป็นเลนสวนกันผ่านหมู่บ้านต่างๆหลายหมู่บ้าน ซึ่งระหว่างทางที่เราขับขี่ก็เริ่มสังเกตเห็นเมฆมืดที่เป็นเมฆฝนอยู่ข้างหน้า ในใจลึกๆตอนนั้นก็คิดว่า มันจะรอดไหม แต่ในใจก็ได้แต่อธิษฐานขอให้ฟ้าปลอดโปร่งเพื่อที่จะเที่ยวสถานที่แห่งนี้ จนกระทั่งก่อนที่พวกเราจะมาถึงก็รู้ว่าฝนตกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้หยุดแล้ว ซึ่งนั่นทำให้พวกเราก็แอบแปลกใจเล็กๆ สถานที่แห่งนี้จริงๆแล้วเป็นป่าช้าเก่าและเป็นอดีตวัดร้าง ที่นี่ก็คือวัดประชาคมวนาราม หรือวัดป่ากุง
ใช่ที่จอดรถอยู่ข้างนอก เราขึ้นไปจอดเดี๋ยวฝนมันตกนะ
รถทะเบียนสุรินทร์ สุรินทร์ แต่ไม่กินสุรา กินเหรอ
<laughs>
ทำไมรับปากเร็วเหลือเกินยังไม่ได้สู่เลย
ที่นี่คือวัดประชาคมวนาราม หรือวัดป่ากงนะครับ ที่จะมีความขลังระดับหนึ่ง
ถ้าเจเจดีหินเนี่ยนั่นน่ะป้ายมันอยู่
ไปเดินไป ในความรู้สึกแรกคือความเงียบสงบนะครับ
เย็น
เราไม่สามารถพูดดังได้ อากาศค่อนข้างเย็น เราพอฟ้ามืดๆมันฝนจะตก มันมีความชื้น มีความเงียบ แต่ดีที่เรายังมีผู้คนอยู่ถ้ามาคันคนสองคนน่าจะ สยิวนิดๆเนี่ยครับทุกคนทางไปมันก็คือ ถ้ามาตรงนี้ทางขวาจะไป ศาลาใหญ่กลางน้ำนะ แต่ถ้ามาทางซ้ายจะไปทางเจดีย์หิน ซึ่งเราจะต้องไปทางนี้กันก่อน
อันนี้เป็นทางเดินนี่ทางเดินก็จะเป็นอย่างนี้มีต้นไม้นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆตรงนั้น พอเราเดินมาประมาณสองร้อยเมตรนะคะเราก็จะเริ่มเห็นละเจดีย์หินนี่ ก็เดินมาไม่ไกลนะคะจากต้นทางที่จอดรถจนมาถึงตรงนี้ นี่ไปเราไปดูข้างในกัน
วัดป่ากุง เป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง มีอายุประมาณ สองร้อย กว่าปีแล้ว สร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณปีพศสองสามหนึ่งสาม แต่ก่อนนั้นมีพื้นที่เพียง สี่ถึงห้า ไร่ รอบๆวัดจะเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นหนาทึบ มีเถาวัลย์เลื้อยรูปร่างประหลาดขึ้นเต็มไปหมด รวมทั้งมีสัตว์ร้ายมีพิษต่างๆ ชุกชุมมากเช่นงู เป็นต้น วัดป่ากุงแห่งนี้มีสภาพที่น่ากลัวมานาน มีซากโบสถ์เก่าแก่ที่ผุพังไปแล้ว และก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อทำมาหากิน เพราะชาวบ้านจะเล่าว่า เคยมีคนเห็นเปรตตนหนึ่งที่อดีตเคยเป็นพระอยู่ที่วัดป่ากุงแห่งนี้ พวกเขาเล่าลือกันว่าเปรตพระนี้มีลำตัวที่สูงใหญ่ สูงเท่าต้นตาล มักจะเที่ยวหลอกหลอนผู้คนที่ผ่านไปมาอยู่เสมอ ผู้คนที่พบเห็นต่างก็พากันหวาดกลัวกันไปทั่ว ไม่กล้าเข้ามาบริเวณนี้ แม้แต่กลางวันแสกๆก็ยังไม่กล้าเดินผ่านวัดแห่งนี้เลย วัดร้างแห่งนี้นอกจากจะมีผีเปรต และมีสัตว์มีพิษต่างๆแล้ว ด้วยเพราะความเป็นที่สงบปลอดผู้คน เลยเป็นที่หลบซ่อนตัวของพวกโจรผู้ร้ายที่มีวิชาอาคม ที่ไม่เกรงกลัวต่อผีสางนางไม้หรือเปรตใดๆ เมื่อไปลักขโมยของจากชาวบ้านมาแล้วก็จะเอามาซ่อนไว้ที่ป่าแห่งนี้ ด้วยเหตุที่มีทั้งผี มีทั้งโจรผู้ร้าย มีสัตว์ป่าสัตว์มีพิษ ชาวบ้านในพื้นที่จึงเกรงขามต่อวัดแห่งนี้เป็นอย่างมาก จนในปีพศสองสี่เก้าหก หลวงปู่ศรีมหาวีโรและคณะ ท่านได้ออกจาริกธุดงค์และได้มาปรากฏณหมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้ๆวัดป่ากุง ในวันนั้นเองได้มีชาวบ้านเข้ามานิมนต์ท่านไปฉันน้ำปานะในหมู่บ้าน เมื่อได้สนทนาธรรมกัน ชาวบ้านจึงได้นิมนต์หลวงปู่ศรีและคณะไปพักที่วัดป่ากุง เพราะที่นี่เป็นวัดร้าง และมีความสงบวิเวกดีมาก น่าจะเหมาะกับพระธุดงค์ และชาวบ้านได้เล่าเรื่องราวของผีเปรตและโจรผู้ร้ายที่วัดป่ากุงแห่งนี้ และได้บอกกับท่านว่าหากท่านไม่กลัวก็พำนักที่นี่ได้ หลวงปู่ศรีตอบตกลง ชาวบ้านดีใจมากจึงได้หอบเสื่อหอบข้าวของเครื่องใช้ และสร้างกุฏิแบบง่ายๆให้กับคณะของท่าน ระหว่างที่พำนักอยู่ที่นี่ประมาณสี่วัน หลวงปู่ศรีก็ได้แสดงธรรมให้กับชาวบ้านจนชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาอย่างมาก เมื่อถึงเวลาที่หลวงปู่ศรีจะอำลาชาวบ้านและออกธุดงค์ต่อไป พวกชาวบ้านรู้สึกเสียใจมาก และก็หาวิธีที่จะรั้งตัวท่านไว้ บางคนถึงกับร้องไห้น้ำตานองหน้า หลวงปู่ศรีทนการลบเล้าของชาวบ้านไม่ไหว จึงได้ตัดสินใจที่จะอยู่วัดแห่งนี้ต่อไปอีกสักระยะ ช่วงระหว่างนี้ก็มีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาฟังเทศน์และเกิดความศรัทธาอย่างสุดซึ้ง จึงหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญกับท่านมากมาย ชาวบ้านบางคนถึงกับยกที่ดินให้สร้างวัดถึงร้อยไร่ หลายคนถึงกับสละทางโลกสละครอบครัวเพื่อออกบวชก็มี จนช่วงนั้นวัดแห่งนี้ได้ชื่อว่าวัดหนีเมียมาบวช เมื่อมีการหลั่งไหลของประชาชนมากมายเข้ามาบูรณะวัด วัดจึงมีความเจริญและไม่ได้เป็นวัดร้างอีกต่อไป
นี่อันนี้เป็นด้านหน้า เวลาเดินมา อันนี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ จากที่เราเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเจอนี่จริงๆมันเป็นประตูทางขึ้นไปแหละ
ที่วัดป่ากุงนะครับ จะมีเจดีย์หินขนาดใหญ่ที่ทำจากหินทรายธรรมชาติเป็นแห่งแรกในประเทศไทย นั่นเป็นเพราะว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลวงปู่ศรีมหาวีโรได้ไปปฏิบัติศาสนกิจณมหาเจดีย์บุโรพุทโธที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย และได้ประทับใจในความยิ่งใหญ่อลังการของเจดีย์แห่งนี้มาก พอกลับมาก็เล่าให้กับคณะลูกศิษย์ฟัง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงเริ่มมีการก่อสร้างขึ้น จนเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้เวลาในการก่อสร้างถึง สิบสอง ปี โดยยอดของเจดีย์นะครับ จะมีทองคำแท้หนัก หนึ่งร้อยเอ็ด บาท ขึ้นประดิษฐาน และภายในเจดีย์จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงจุดกลางของเจดีย์ ส่วนผนังของแต่ละชั้นก็จะแกะสลักเรื่องราวของพุทธประวัติและพระเวสสันดรชาดก ซึ่งอันนี้นะครับผมว่าเป็นการนำเสนอที่น่าสนใจกว่ารูปวาดตามวัดทั่วไปครับ ตัวเจดีย์ถูกสร้างเป็นทรงแปดเหลี่ยม กว้าง หนึ่งร้อยเอ็ด เมตร ยาว หนึ่งร้อยเอ็ด เมตร ซึ่งอิงตามชื่อของจังหวัด แบ่งเป็นเจ็ดชั้นให้ดูกับคล้ายว่าเป็นเมืองสวรรค์ทั้งเจ็ด ซึ่งแต่ละชั้นจะถูกแกะสลักด้วยหินทรายธรรมชาติแบบนูนต่ำนะครับ โดยชั้นที่หนึ่งซึ่งเป็นชั้นล่างสุดจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญทานบารมี ชั้นที่สองชั้นที่สามจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ชั้นที่สี่จะเป็นรูปเล่าเกี่ยวกับชัยมงคลคาถา ส่วนชั้นที่ห้านะครับจะเป็นรูปแกะสลักเรื่องเล่าของสังเวชนียสถานก็คือประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน ส่วนชั้นที่หกจะเป็นเจดีย์เล็กๆแปดองค์ลายล้อมองค์เจดีย์ประธานหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ชั้นที่เจ็ดก็คือยอดเจดีย์ทองคำที่มีความหนักถึงหนึ่งร้อยเอ็ดบาทครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมหาเจดีย์บูโรพุทโธที่อินโดนีเซียน่ะเป็นสถาปัตยกรรมชั้นนำหนึ่งในเจ็ดของโลกเลยนะฮะ ก็เลยทำให้ที่นี่ดูสวยและตระการตาสำหรับผู้มาเยี่ยมชมอย่างมากครับ
อย่างบริเวณเนี่ยค่ะ มันก็จะมีพวกนกยูงมีไก่ แล้วที่สำคัญคือมันมีผีเสื้อเยอะมาก เยอะจริงๆ ผีเสื้อแบบตัวใหญ่สุดยอดเลยอะ เนี่ย คือมันตัวแบบตัวใหญ่แบบขนาดแบบเออไม่เคยเห็นอะ อันนี้เราก็ขึ้นมาชั้นสามนะคะ มันจะมีบันไดขึ้นก็จะเห็นด้านหลังของพระพุทธรูปนะคะ แล้วมันก็จะมีต่อขึ้นไปได้อีกเป็นบันไดนี่ ก็ขึ้นไปได้ถึงตรงนู้นเลยค่ะ ก็ทุกๆชั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยมันก็จะต่างกันนะคะ มีโอกาสก็แวะมาสวยอยู่ค่ะ
เป็นไงที่นี่วัด
คือที่ที่นี่คือถ้าพูดตรงๆไม่ไม่เหมือนวัดอื่นเลยอะที่นี่มันมันเหมือนแบบเป็นสถานที่ให้การเรียนรู้โดยผ่านภาพอะเรื่องราวของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการแบบแกะสลักคือสวยนะคือเหมือนมาที่นี่เราต้องใช้เวลาแบบนานๆเลยอย่างหน้าฝนก็ต้องเสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นที่โล่งแจ้งเนาะอย่างวัดปกติมันจะอยู่ข้างในไง อันนี้คือรู้สึกบรรยากาศลมอะไรก็เออดีดีมากมันเหมือนไม่ได้เหมือนเชิงมาวัดร้อยเปอร์เซ็นต์อะเหมือนแนวมาแบบ ดูชมความงามของเนี่ยประดิษฐ์ อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินไปที่เจดีย์ใหญ่กลางน้ำกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นี่ทุกคนถ้าตรงเนี้ยเป็นที่ฐานปฏิบัติทำเจดีย์กลางน้ำมาตรงเนี้ยโอเคอยู่ อย่างตรงเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลย <laughs> เมื่อกี้คิดเลยว่า ถ้าตอนคืนนอนอยู่แล้วต้องตื่นไปห้องน้ำนี่ไม่กรี๊ดเหรอ นี่แหละ ถ้าตรงเนี้ยโอเคร่มรื่นนี่ฮะที่นี่นะครับขึ้นชื่อมากว่ามีนกยุงเยอะเขาบอกลุงแกบอกว่ามีเป็นร้อยๆตัวเลยนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางน้ำ ทำไมเราต้องเดินมาตั้งไกลเพื่อดูสภาพ
ดูปักจูสภาพปักจู
เฮ้ย นี่ทุกคนตรงนี้อย่างสวย เป็นศาลากลางน้ำที่มีสระน้ำล้อมรอบและปลาเยอะมากนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นของหลวงตามหาบัวแต่ก่อนจะมาที่นี่บ่อยมากนะ
นี่ทุกคนอันเนี้ยคือศาลากลางน้ำเนอะข้างในก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากอินเดียนี่เราก็เข้าไปเดินดูข้างในได้แต่มันมันเย็นแล้วอะเราอาจจะไม่ได้เข้าไปนี่เราก็ให้ดูความงามรอบๆแล้วกันเนอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลงมา ขึ้นค่ะไปเลยไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ
จากวัดป่ากุงนะครับ เราก็จะไปที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งระยะทางจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ เส้นทางการขับขี่ค่อนข้างสบายนะครับ ขี่แป๊บเดียวก็ถึงตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วครับ
นี่เราเพิ่งได้ห้องพักนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
โรงแรมบ้านขวัญลดาร้อยเอ็ดนะติดถนนใหญ่เลย ที่พักสามารถจอดรถตรงนี้ได้ถ้าใครมีมอไซค์ก็หายห่วง มีร่มให้ด้วย แล้วก็มาดูที่พักของเรานะฮะคืนละห้าร้อยบาทนะ เป็นบ้านเลย ก็จะเป็นที่พักประมาณนี้มีห้องก็กว้างอยู่ มีแอร์มีทีวีตู้เย็นใหญ่ไฟอืมอ่ะห้องน้ำห้องน้ำโอเคสะอาดมาตรฐาน ไม่มีกาน้ำร้อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปดูสนามกีฬาที่จะแข่งในวันพรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้ทางเลยแล้วตอนนี้ฟ้ามืดมาก ไงเลยมืดตื้อๆแล้วปะ ในครับเพลินพรุ่งนี้เราจะมาแข่งกีฬาที่นี่นะแล้วก็มาที่โรงยิมนะทุกคน
อืม
แล้วก็มาเจอน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมอสครับ
มอสนะครับน้องมอสเขาดูช่องเราด้วยอ่ะเอ้ยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาอยู่ไหมฮะ
นี่เป็นเอฟ ซี
อยู่อยู่
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะครับ
ครับ
เจอกัน
หอโหวดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดโหวดจริงๆแล้วปรากฏในวรรณกรรมพื้นบ้านอีสานเรื่องพญาคันคาก เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ผู้ใช้จะแกว่งให้เกิดเสียงดังเพื่อส่งสัญญาณไปถึงพญาแถนเพื่อขอให้ฝนหยุดตกเมื่อได้น้ำเพียงพอแล้วในฤดูเก็บเกี่ยว ต่อมาถูกพัฒนาเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านซึ่งหอโหวดหนึ่งศูนย์หนึ่งนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องดนตรีชนิดนี้หอโหวดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามารถขึ้นไปดูวิวรอบร้อยเอ็ดที่ชั้นบนได้และสามารถเห็นวิวบึงพลาญชัยได้ครอบคลุมทั้งหมด และหอโหวดนี้ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งพอมาดูใกล้ๆนี่มันอลังการพอดูเลยนะนี่ โอ้โหเอ๊ะทำไมแถวบ้านมันไม่มีอย่างนี้บ้างเนี่ยสุรินทร์เมื่อไหร่จะทำครับ
และหลังจากออกมาจากหอโหวดหนึ่งศูนย์หนึ่งเพียงนิดเดียวนะครับเราก็จะพบกับบึงพลาญชัยนะครับ สำหรับบึงพลาญชัยที่ร้อยเอ็ดนะครับจะตั้งอยู่ตรงกลางเมืองร้อยเอ็ดเลยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดนะครับ ที่นี่มีเนื้อที่ประมาณ สองแสน ตารางเมตรมีลักษณะเป็นเกาะอยู่กลางบึงขนาดใหญ่ ที่นี่นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวร้อยเอ็ด และก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ต่างๆให้ความรู้สึกร่มรื่นมากๆที่สำคัญที่นี่มีเรือสำหรับให้ผู้คนพายเล่นได้ด้วยนะครับและที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ที่จัดงานเทศกาลสำคัญของจังหวัดและงานรื่นเริงต่างๆในช่วงตอนเย็นนะครับที่นี่ก็จะมีชาวร้อยเอ็ดออกมาวิ่งออกกำลังกายกันรอบๆบึงและก็มีหอโหวดหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นวิวที่สวยงามอยู่ใกล้ๆทางซ้ายมือส่วนใหญ่ของบึงพลาญชัยนะครับจะเป็นพวกคาเฟ่สวยๆหรือร้านอาหารมากมาย ชาวร้อยเอ็ดเองก็ชอบมานั่งเล่นชมวิวกันกับครอบครัวซึ่งให้ความรู้สึกที่ชิลๆเป็นอย่างมากครับ
อันนี้คือฝนก็ตกอยู่นะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนดี
ไม่รู้ทางด้วย
<laughs> ไม่ดูทางด้วย ขี่ล่อนไป
หาเซเว่นก่อนก็ได้วะ
เป็นไงเราหาเซเว่น
ทำไมทำไมที่หลบฝนเราต้องไปจากเซเว่น เซเว่นอีกแล้ว
ตก เปียกอยู่นะ
ตอนนี้เราก็มาเจอพี่อู๊ดแห่งมหานครร้อยเอ็ดแล้วนะฮะ
คนร้อยเอ็ดแล้วครับ
คนร้อยเอ็ดไปแล้วนี่ฮะนี่คือประจำของทริปนะฮะจะต้องมาแวะร้านที่เป็นมินิมาร์ทหรือของชำนะฮะ ตอนนี้เราได้คนนำแล้วก็เจอน้องคนนี้น้องน้องชื่ออะไรครับ
น้องแบมน้องแบม
น้องแบมทำไมพี่อู๊ดรู้จักอ่ะ
เป็นน้องที่ผมมาตรวจงาน
อ๋อ อ๋อครับผมอย่างนี้นี่เองอ่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นแฟนกันแล้ว
อ๋อโอ้ยช้าเฉย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปร้อยเอ็ดของพวกเรา ก็ไม่น่าเชื่อนะครับสำหรับจังหวัดที่ตอนแรกเราคิดว่าไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนกันดี ที่นี่ที่เที่ยวเยอะมาก และเราก็ยังไปได้เพียงนิดเดียวเท่านั้น คลิปนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งในทริปทดลองยางและ crash bar ของน้องม้าน้ำ Forza สามห้าศูนย์ คันนี้ ซึ่งทุกคนสามารถไปรับชมคลิปเต็มได้ที่มุมบนด้านขวานี้นะครับ ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าเที่ยวมาก ผู้คนน่ารัก ซึ่งแนะนำให้ทุกคนมาลองสัมผัสกันครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเที่ยวมาด้วยกันจนถึงตอนนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนออกมาเดินทางกันเยอะๆนะ เพราะสุขภาพจะยิ่งดีเมื่อมีการเดินทางครับ สวัสดีครับ